ผมสามารถลดต้นทุนให้ได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินแล้วปีหนึ่งนะครับก็ประมาณ แปดเก้า ล้าน ผมมีประสบการณ์โดยตรงเรื่องของการลดต้นทุน เมื่อไวๆนี้ผมทำให้โรงงานหนึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่มีพนักงานมากกว่า ห้าร้อย คนนะพนักงานที่โรงงานนี้เราเข้าไปลดต้นทุนนะฮะเรื่องแรกเลยคือเรื่องของค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้ามันขึ้นอยู่แล้วตามปกติตามภาวะตลาดตามภาวะเศรษฐกิจตามภาวะน้ำมันขึ้นตลอดเวลานะฮะค่าไฟฟ้าโรงงานที่ผมเข้าไปปรึกษาเนี่ยมันจะอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้า ล้านบาทนะการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนยูนิตต่อเดือน สิ่งที่ผมทำให้ได้นะครับเมื่อเทียบต่อหน่วยการผลิต ผมสามารถลดต้นทุนให้ได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินแล้วเดือนละประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อเดือน ปีหนึ่งนะครับก็ประมาณ แปดเก้า ล้านนะฮะนี่คือสิ่งที่เราทำอันที่สองคือเรื่องค่าแรงนะค่าแรงผมเชื่อว่าเพิ่มขึ้นตลอดเวลาตามค่าแรงขั้นต่ำหรือการปรับเงินเดือนตามปกติ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ตามภาวะเงินเฟ้อแต่สิ่งที่ผมทำให้โรงงานนี้ได้เมื่อเทียบต่อหน่วยการผลิต เราสามารถลดต้นทุนได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา ซึ่ง เก้าเปอร์เซ็นต์ นี้คิดเป็นเงินแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาทต่อเดือน ก็จะประมาณ เก้า ล้านถึง สิบ ล้านต่อปีนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขทางบัญชีนะฮะ เป็นตัวเลขที่สามารถวัดได้ในทางบัญชี ไม่ใช่ความรู้สึกไม่ใช่ประมาณการนะที่เราสรุปออกมาแล้วนำไปเสนอผู้บริหารนะครับ ใครมีปัญหาต้นทุนสูงขึ้นตลอดเวลา เครื่องจักรเสีย ค่าไฟ ค่าพลังงานไม่สามารถควบคุมได้ ค่าแรงสูงแล้วไม่สามารถได้ผลผลิตให้มาคุ้มต้นทุน ปรึกษาผมและทีมงาน ผมมีคำตอบให้คุณทุกเรื่องครับ